BBS นะ น่าจะเป็นคุณ BBS นะครับผม คุณ BBS ที่เราเจอบ่อยๆเรารู้จักกันในนาม AKA Meta โรงเรียนนะฮะ เขาเรียนอะไรกันอะพิมพ์ดีดอะผมไม่เคยเรียนจริงนะ เขาเรียนอะไรกันวะ ผมว่า ต้องฝึกอะกล้วยเป็นผลไม้ที่มีเหลี่ยมเยอะมากตามความเข้าใจแต่มันมีเหลี่ยมเยอะจริงนะ <laughs> เขาเรียกว่ามีมุมดีกว่ามีมุมดีกว่าคุณเคยเห็นไหมกล้วยแบบว่ามันจะมีด้านแบบนี้มันก็มีหนึ่งมุมสองมุมแล้วมีอีกด้านหนึ่งก็สามมุมสี่มุมนะฮะ <laughs> กล้วยหอมมีโพแทสเซียมเหรอ พิมพ์ตามตัวหนังสือแบบไม่ต้องมองแป้นพิมพ์ สุดยอดจริงๆ <laughs> เดี๋ยวพิมพ์อะไรมาเนี่ยฮะ โอเคตาผมเริ่มก่อนนะ ลงแอร์แมนไปก่อนเลยฮะ เอาฮีโร่หนึ่งตัวขึ้นมือ ให้ search ไหมเฮ้ยให้ search ด้วยนะฮะ ให้ search ซะด้วย งั้นเอาเป็นแฟริสขึ้นมือนะฮะ โอเคใช้เอฟเฟกของแฟริสนะฮะ ทิ้ง Shadow Mist ลงสู่ศาล ลง แฟริส ไปตั้งรับนะฮะพร้อมกับใช้เอฟเฟกแฟริสนะฮะ ที่จริงไม่ต้องใช้ก็ได้นะจะใช้เอฟเฟก Shadow Mist นะฮะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องฟิวชั่นแล้วฟิวชั่นแบบธรรมดา ธรรมดาธรรมดาดู หนึ่งตัวขึ้นมือนะฮะเอาเป็นมาริเชียสขึ้นมือแล้วกัน โอเค <coughs> ทำไมเอามาริเชียสวะ <laughs> หมกมุ่นกับการฟิวชั่น แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Increase นะฮะ สังเวย แฟริสแล้วก็เอาตัวเองมาแปะพร้อมกันนั้นใช้เอฟเฟกของ Increase อีกหนึ่งรอบนะฮะ เมื่อลงมาแล้วส่งไวออนมานะฮะ แล้วใช้เอฟเฟกของไวออนนะฮะ <coughs> เอาหนึ่งตัวจากใน deck ลงสู่ศาลได้นะฮะเอาเป็น Denier ลงสู่ศาล แล้วใช้เอฟเฟกของไวออนอีกหนึ่งนะฮะ Banish Hero หนึ่งตัว เอาฟิวชั่นขึ้นมือโอเค เราพร้อมแล้ว เราพร้อมแล้วทั้งสองใบเลย Break the Destiny แล้วก็ D Tactics นะฮะ <laughs> ผมว่าสนุกแน่งานนี้ <laughs> สนุกแน่ เอามาก่อนเลยนะฮะฟิวชั่นทำงาน ได้เวลาละผมต้องใบนี้ก่อนละ มาฟิวชั่นมาเลเซียที่บนมือกับเซเลต้า เซเลเทียวนี่เซเลต้าเลยล่ะออกมาเลย Destiny Hero Phoenix Guy Phoenix Guy Destroy Phoenix Guy โอเคสบายแล้วกู สบายแล้วแล้วผมก็หมอบสองใบนี้เว้ย การ์ดใบนี้เนี่ยเลือกหนึ่งตัวฮีโร่เลเวล8หรือสูงกว่า หรือ Destiny End Dragoon ที่คุณ control อยู่ทำลายมันแล้วทำแบบนั้นฝ่ายตรงข้ามจะ skip main phase 1นะฮะ นี่เลยที่ผมต้องการ combo ที่ไฟฟ้าแล้วก็ D-Tactic นะฮะ ทุกครั้งที่มีการอัญเชิญฮีโร่เลเวล8 ขึ้นไปใช่ไหม Destiny Hero เดี๋ยวนะเลเวล8 ขึ้นไปใช่ จะสามารถ banish card ได้หนึ่งใบ นี่มัน combo ในฝันหนูบอกเลย combo ในฝัน <laughs> โอเค combo ในฝัน standby phase เหรอ standby phase เหรอ เดี๋ยวเปิด D-Tactic ก่อน นี่ D-Tactic แล้วก็ใช้เฟกตอนนี้เลย เพิ่มพลังโจมตีให้กับ monster ฮีโร่ทุกตัว พร้อมกันนั้นขอใช้เฟกของ Break the Destiny เอาเลยนะ ทำลาย Destiny Hero Destroy Phoenix Guy เพื่อ skip main phase หนึ่งของเขายังไงล่ะ เอาเลยนะ บึ้มไม่ได้ นี่ไงล่ะ ใช้เอฟเฟกของ Destroy Phoenix Guy เมื่อถูกทำลายลงสู่สุสานสามารถฟื้นคืนกลับมาได้ยังไงล่ะ <laughs> แค่นี้ก็ไม่มี main phase หนึ่งให้เล่นแล้ว <laughs> ตกใจแล้วสิทำไมเข้า battle ได้เลย เพราะว่าคุณไม่อ้ายเสีย มันยังมีการอย่างนี้ให้เล่นอีกแล้ว <laughs> Evenly Matched อย่างนั้นเหรอ ไอ้ นี่มัน ได้เลยได้เลย กดการแลกเปลี่ยนเท่าเทียม โอเค <laughs> ยังมีอีกเหรอ โอ้ยเจอ Lightning Storm แผนการที่ถูกวางเอาไว้อย่างดีคืออะไรกัน แผนการที่ถูกวางไว้อย่างดีแย่แล้ว เอานี่ขึ้นมือก่อนแล้วกันนะ อะไรวะ แย่วะ โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้โหมีไรเยขี้ด้วย โอ้โหไรเฉียด deck เดิมแน่เลย ไอ deck นั่นอะไอ deck เครื่องจักรอะ แย่แล้ว เมื่อคุณแก้มือเมื่อคุณแก้เกมอีกฝ่าย แต่โดนอีกฝ่ายแก้เกมกลับ โคตรแย่เลยว่ะ โอ้โห แล้วมาชิน่า3ใบลงสุสานไปคืออะไรครับเนี่ย แย่แล้ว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  แย่แล้วผมว่าผมแย่แล้ว เฮ้ยทำไมมึง โอ้อะไรครับเนี่ย เฮ้ยคุณใจเย็นดิ โอ้โห บ้าบอที่สุดนี่มาแล้วนะฮะ เฮ้ยแต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เฮ้ย จะบอกว่าลงกุสตาฟมาได้อะ main phase 2ก็ยังโจมตีผมได้กันเหรอ โอ้ยไป ไอ้เหี้ยเอ้ย คนจริงว่ะ ผมจะไม่เรียกเขาว่า meta โรงเรียนอีกต่อไปแล้ว แค่เรียกว่า meta โรงเรียนนี่คือโกรธขนาดนี้เลยเหรอใจเย็นดิ ผมจะไม่เรียกคุณว่า meta โรงเรียนอีกแล้วก็ได้มาโถ อะไรกัน แค่ นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้โอ้โถเอ้ย โอ้ยไอ้คุณสตาร์ โอ้ยไอ้สองวัน ขอบใจ ขอบใจมากเลยเวน เฮ้ยอีกเหรออีกเหรอใจะเย็นพอแล้ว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  พอแล้วพอเธอ ใบเดียวก็พอแล้วเราไม่ต้องการปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองถึง2กระบอกแล้วนะโอ้ยเหี้ยเฮ้ยลิงลิงลิงโอเคโอเคโอเค ไปได้อยู่เอ้ยอะไรอะ อะไรอะอาคาซิสเมเชียนอัพ return monster ที่ชี้กับอ๋อโอเคมึงจะเชิญมาใหม่กูรู้ละ <laughs> กูรู้ละ เชิญมาใหม่แน่เลย คนชั่วช้า ไอ้คนชั่วช้าโอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอ อะไรกัน เราอุตส่าห์วางแผนมาอย่างดี เราอุตส่าห์วางแผนมาอย่างดีนะแท้ทำไมกัน แผน skip main phase มันไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรออะไรกัน <laughs> ปืนใหญ่นิวอาร์มสตรองไซโคเจตอาร์มสตรองอย่างนั้นเหรอนี่เด็กนอกรีดนี่